สหรัฐอเมริกาเองก็มีปัญหาในตัวเองด้วยฮะก็คือว่าทรัมป์ไม่ได้ควบคุมทุกอย่างในรัฐบาลได้นะผมเชื่ออย่างนั้น ข้างหลังทรัมป์นั้นเนี่ยมันยังมีอุตสาหกรรมทหารซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่โตมากยอดขายอาวุธตอนเนี้ยพุ่งสูงมากที่สุดในประวัติการดังนั้นพวกผลิตอาวุธเช่นสหรัฐอเมริกาพวกเนี้ยเขาได้ประโยชน์จากความขัดแย้งใช่ไหมดังนั้นกลุ่มบริษัทพวกเนี้ยเขาไม่ต้องการที่จะยุติความขัดแย้งเขาต้องการที่จะคงความขัดแย้งไว้นะฮะ
อืม
ในมุมรัสเซียเนี่ยสงครามครั้งนี้เนี่ยในยูเครนเนี่ยนะฮะรัสเซียนั้นเชื่อว่าตัวเองนั้นเอาชนะในสงครามนี้ได้แล้ว
ครับ
ส่วนยูเครนนั้นไม่มีทางที่จะทวงคืนดินแดนเหล่านี้ไปได้แล้วใช่ไหมอย่างไรก็ตามฮะถามว่ามันมีปัจจัยอะไรไหมที่ว่าจะทำให้เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงมีแน่นอนนะปัจจัยสำคัญก็คือว่า ความอยู่รอดของรัฐบาลเซเลนสกี้นี่แหละประการที่หนึ่งประการที่สองคือเอกภาพในสังคมของ ยูเครนเอง
ครับผม นั่นแสดงว่าสหรัฐเองก็เหมือนแค่แสดงออก แล้วก็พยายามให้มาสู่การเจรจากัน แต่เอาจริง ๆ แล้วน้ำหนักที่จะบีบบังคับ เอ่อ รัสเซียเองเนี่ย อาจารย์มองว่าไม่ได้หนักแน่นขนาดนั้นใช่ไหมครับ?
สหรัฐอเมริกาเองก็มีปัญหาในตัวเองด้วยฮะ ปัญหาในตัวเองก็คือว่าทรัมป์ไม่ได้ควบคุมทุกอย่างในรัฐบาลได้นะผมเชื่ออย่างนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
เพราะว่าในรัฐบาลอเมริกามันมีความซับซ้อนนะของตัวตัวคนกุมอำนาจอยู่ใช่ไหมข้างหลังทรัมป์นั้นเนี่ย
อืม
มันยังมีอุตสาหกรรมทหารซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่โตมากใช่ไหมซึ่งในอุตสาหกรรมทหารนั้นเนี่ยจำนวนมากคือคนที่ต้องการคงความขัดแย้งไว้ นะ
ให้ขายสินค้าไปเรื่อย
ข่าวเมื่อวาน
ๆ ใช่ไหมครับ?
ใช่ปรากฏว่าเมื่อวานข่าวมาบอกว่า ตอนเนี้ย เป็นประวัติศาสตร์ประวัติการเลยนะ นะยอดขายอาวุธตอนเนี้ยพุ่งสูงมากที่สุดในประวัติการไอ้มันมันดังนั้นพวกผลิตอาวุธเช่นสหรัฐอเมริกาพวกเนี้ยเขาได้ประโยชน์จากความขัดแย้งใช่ไหมดังนั้นกลุ่มบริษัทพวกเนี้ยเขาไม่ต้องการที่จะยุติความขัดแย้งเขาต้องการที่จะคงความขัดแย้งไว้นะฮะแม้ว่าทรัมป์นั้นน่ะผมมองว่าทรัมป์ทรัมป์ต้องการยุติสงครามนี้นะก็ประกาศแล้วนี่ตั้งตอนหาเสียงยี่สิบสี่ชั่วโมงตอนนั้นใช่ไหมสุดท้ายก็ทำไม่ได้แต่ว่าเจตจำนงทรัมป์ทำเป็นนักธุรกิจ
ครับ
ทีนี้ ความเป็นนักธุรกิจเนี่ย เขามองแล้วว่าไอ้ธุรกิจไหนที่มันมันไปต่อไม่ได้เนี่ย คือยังไงก็แล้วแต่มันกู้ไม่ได้แล้วเนี่ยใช่ไหมก็ต้องก็ก็ก็ต้องแก้ปัญหาก็ใช่ไหมดังนั้นทรัมป์ก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้างั้นต้องแก้เรื่องนี้นะหมายความว่า สงครามนี้ต้องต้องจบลง ผมมองว่าข้อตกลงยี่สิบแปดไอ้ข้อเสนอยี่สิบแปดประการของสหรัฐอเมริกามันคือความคิดของทรัมป์ในการมองว่ายูเครนนั้นไปต่อไม่ได้ยูเครนไม่สามารถเอาชนะในสงครามนี้ได้สุดท้ายแล้วยูเครนจะต้องยอมรับสถานะนะในหน้าสนามรบก็คือว่าพื้นที่ที่ต้อง สูญเสียไปให้กับทางกับทางรัสเซียนั่นคือความคิดของทรัมป์แต่ว่าทีนี้คนที่อยู่รายรอบทรัมป์เนี่ยอาจจะไม่ได้คิดเหมือนทรัมป์เนี่ยมามาโกรูบิโอนั้นเนี่ยก็มีข่าวว่าไม่ได้เห็นกับทรัมป์เหมือนกันทุกประการนะใช่ไหมตัวของบรรดาแม่ทัพนายกองก็อาจจะไม่ได้เห็นเหมือนทรัมป์ทำให้มันขาดเอกภาพขาดความเข้มแข็งในตัวนโยบายของสหรัฐอเมริกาสุดท้ายก็เห็นไหมฮะ
อืม
มีข้อเสนอยี่สิบแปดประการมาสุดท้าย ยุโรปไม่พอใจก็ไปตัดเหลือสิบเก้าประการใช่ไหมสุดท้ายก็เจรจาไปเจรจามาสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้ยืนอยู่บนจุดที่ว่าจะเสียงแข็งว่า ต่อรองไม่ได้นะก็กลายเป็นต่อรองไม่ได้ทุกอย่างนะสุดท้าย ก็บินมาเจอกับปูตินแล้วก็กลับบ้านมือเปล่าคือไม่ได้อะไรกลับไปเลยครับผม
ครับผม ครับ เอ่อ ดังนั้นอาจารย์ คุยเคราะห์มาแบบนี้แสดงว่ายืดเยื้อ คุยกันต่อไปเรื่อยๆ โจมตีกันแล้วก็รบกันต่อไปเรื่อยๆ ไปถึงปี ปีหน้าแน่นอนไหมครับอาจารย์
มีแนวโน้มยืดเยื้อฮะสงครามครั้งนี้เพราะว่า ทั้งทั้ง ทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยยังยังเรียกว่า ต้องชื่นชมนะฮะ ฝั่งของยูเครนด้วยที่ว่าต่อสู้นะที่อย่างเข้มข้นมานะตลอดแต่ก็ได้รับการสนับสนุนจากยุโรปมาโดยตลอดนะฮะ ทีนี้ตัวของทางรัสเซียนะตัวของทางยูเครนนั้นเนี่ยรัสเซียก็ยังรบไปได้ต่อไปฝั่งของทางยูเครนตราบใดที่ยังคงได้รับการสนับสนุนจากยุโรปนะก็ยังคงรบไปได้แม้ว่าจะสูญเสียดินแดนเพิ่ม มากขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะทีนี้มันจะไปถึงไหนเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นสงครามที่มาเขาเรียกว่าเป็นสงครามแช่แข็งหรือว่าสงครามที่ยืดเยื้อกันต่อไปลักษณะสงครามตอนนี้เป็น war of attrition หรือว่าสงครามพล่ากำลังหมายความว่า มีการเผชิญหน้ากันในแนวรบมีการสูญเสียกันทั้งสองฝ่ายนะแต่ว่าฝ่ายที่ได้เปรียบนั้นก็คือฝ่ายที่มีขีดกำลังมีกำลังพลมีกำลังอาวุธที่มากกว่าก็คือฝั่งของทางของทางรัสเซียนั่นเองนะฮะแต่ถ้ามองในมุมของรัสเซียนะฮะ มองในมุมรัสเซียนะผมก็พยายามสำรวจความคิดเห็นนะของคนรัสเซียนะฮะ เราก็ฟังเขานะเราก็ฟังทุกฝ่ายแต่ว่า แต่ละฝ่ายคิดยังไงก็ก็เราจะได้รับรู้นะ ในมุมรัสเซียเนี่ย
ครับ
สงครามครั้งนี้เนี่ย ในยูเครนเนี่ยนะฮะ มันจบละ
หือ
หมายความว่ารัสเซียนั้น เชื่อว่าตัวเองนั้นเอาชนะในสงครามนี้ได้ละ อยู่ที่ว่าจะเอามากน้อยแค่ไหน
ครับ
จะเอามากน้อยแค่ไหน ใช่ไหมส่วนยูเครนนั้นไม่มีทางที่จะทวงคืนดินแดนเหล่านี้ไปได้ละใช่ไหม
อืม
ดังนั้น เป้าของรัสเซียคือว่าจะจบเรื่องนี้ได้นั้นรัสเซียต้องจบกับนาโต้กับยุโรปไม่ใช่จบกับยูเครน นะ
ครับ
จะจบเรื่องนี้ได้นั้นเนี่ยนะฮะจะต้องมีข้อตกลงกันระหว่างรัสเซียกับนาโต้ว่าจะไม่ขยายสมาชิกเข้ามาประชิดพรมแดนของทางรัสเซีย แล้วก็จะ
อืม
จะไม่เอายูเครนนั้นเป็นสมาชิกนะของของนาโตอีกต้องมีข้อแถลงที่มันชัดเจนที่มันระบุมาชัดเจนตรงนั้นแหละฮะถึงจะเป็นการแก้ไขปัญหานะในมุมของทางรัสเซียได้แต่ต้องยอมรับฮะว่ามันมีความหวาดระแวงสูงระหว่างสองฝ่ายนะ
มาครับ
ฝั่งยุโรปก็ไม่ไว้วางใจรัสเซีย
ครับผม เออ <chuckles>
ฝั่งยุโรปก็ไม่ไว้วางใจรัสเซียยุโรปทาง
เออ
ประธานคณะกรรมการยุโรปนะก็ก็บอกว่า จะไปลดกำลังของยูเครนแล้วจะรับประกันได้ยังไงล่ะถ้ารัสเซียบุกต่อไปในอนาคตในยูเครนจะป้องกันตัวเองยังไงก็มันสื่อถึงความไม่ไว้วางใจที่ฝั่งยุโรปนั้นมีต่อฝั่งของรัสเซียนะผมคิดว่ามันมีเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับนะคุณนิวแล้วก็ท่านผู้ชมนะถ้าเรามองดูในช่วง
ครับ
สงครามโลกครั้งที่สองสมัยที่ฮิตเลอร์บุกเข้าไปใน รัสเซียนะ นะในสมรภูมิที่มอสโกที่สตาลินกราดนั้นรัสเซียสูญเสียมากนะฮะแต่ว่าไอ้ธรรมชาติของรัสเซียเนี่ยคือเป็นชาติที่ว่า พร้อมที่เล่นเกมยาวเล่นเกมยืดเยื้อ แล้วก็พร้อมแลกพร้อมสูญเสียเพราะว่าเขามีคนเยอะเขาพร้อมที่จะสูญเสียเขาพร้อมรับกับความเสียหายนั้นได้มากกว่าอีกหลายๆชาติใช่ไหมทีนี้พอที่สมรภูมิที่สตาลินกราดนั้นเนี่ย
อืม
พอเขาตีโต้กลับ กองทัพของฮิตเลอร์กลับไปได้แล้วนั้นเนี่ยสุดท้ายเขาบุกไปถึงเบอร์ลิน ตอนนั้น ข้าม ทวีปยุโรปนะจากตะวันออกไปยังยุโรปกลางนั่นคือภาพจำที่ยุโรปมีต่อรัสเซียหมายความว่ารัสเซียนั้นเนี่ยถ้าหากว่าฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แล้วนั้นเนี่ยใช่ไหม
โอ้โฮ
จะสามารถที่จะกินพื้นที่ไปถึงบุกเข้าไปเนี่ยไปถึงเบอร์ลินไปถึงเยอรมันในเวลานั้นสุดท้ายก็ทำให้หลังสงครามโลกครั้งที่สองเยอรมันถูกแบ่งเป็นสองเยอรมันเนี่ยรัสเซียควบคุมเยอรมันตะวันออกอเมริกาควบคุมเยอรมันตะวันตกครับผม
ครับ ครับผม นั่นแสดงว่าคู่ที่ต้องคุยกันจริง ๆ แล้วรู้ผลจริง ๆ เนี่ย ก็คือรัสเซียกับ กับ นาโต นั่นเองนะครับอาจารย์ แล้วแบบนี้เนี่ยในจังหวะนี้เองเนี่ย ทั้ง สอง ฝ่ายก็หวาดระแวงซึ่งกันและกัน อย่าง นาโต เองเนี่ย ล่าสุดก็ ก็มีการพิจารณาจะใช้ Preemptive Strike นั่นก็คือการ หรือเราจะโจมตีรัสเซียก่อนเลย ก่อนที่จะให้เขาเนี่ยมาปั่นป่วนใช้วิถีการสงครามส่งโดรนเข้ามาหรือ Cyber War ต่าง ๆ เหล่านี้ครับ อาจารย์มองสิ่งนี้จากการพิจารณาของ นาโต นี้อย่างไรครับผม
นาโต้เนี่ยมีปัญหา นะ นาโต้นั้นมีปัญหานะ ปัญหา สำคัญเลยก็คือว่า ไม่ไม่กล้าเผชิญหน้ากับทางกับรัสเซียโดยตรง แต่ว่าใช้เป็นสงครามตัวแทนในยูเครนผ่านการสนับสนุนด้านต่างๆแต่ว่าไม่ส่งกำลังทหารเข้ามานะ
ครับ
ทีนี้พอยูเครนไม่มีกำลังทหารเติมเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมในสงครามยืดเยื้อแบบนี้ได้ใช่ไหม ทำให้ ทางนาโต้นั้นเนี่ย ก็มีคำขู่ออกไปนะกับทางกับทางฝั่งของรัสเซียคำขู่นู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะแต่ตัวของนาโต้เองนั้นมีปัญหาอยู่มากฮะความเป็นเอกภาพในนาโต้ปัญหาเรื่องของ งบประมาณในการสนับสนุนไปยัง ไปยังยูเครนใช่ไหมก็มีปัญหาการที่นาโต้นั้นจะยุโรปจะพร้อมรับ สงครามนี้ต่อจากอเมริกาหมายความว่าถ้าไม่มีอเมริกาอยู่นั้นจะรับสงครามนี้ต่อไปได้ไหมยุโรปเองก็ทำไม่ได้ใช่ไหมดังนั้นตัวของนาโต้นั้นเนี่ยอยู่บนปัญหาที่ รุมเร้านะอยู่อยู่อยู่รอบด้านใช่ไหม โอกาสที่จะมี preemptive strike มามาในฝั่งของทางรัสเซียนั้นเนี่ยนะเป็นไปได้น้อยเป็นไปได้น้อยนะเมื่อพิจารณาจาก
แต่บอกว่าขู่เฉย
ขีด เป็นคำขู่เป็นคำขู่นะ
ๆครับผม
แล้วก็เขาขู่กันแรงนะฮะเมื่อคืนปูตินก็เลยขู่กลับว่าเอ้ยอย่าลืมอย่าระวังนะจะไม่เหลือคนไว้เจรจา หมายความว่า
<chuckles>
ฝั่งของทางปูตินก็ข่มขู่เฮ้ย รัสเซียมีอะไรในมือล่ะมี นิวเคลียร์ใช่ไหม มหาศาลอยู่ในมือนะนะยุโรปยุโรปเนี่ยอย่าอย่าอย่าเกินเส้นอย่าอย่าล้ำเส้นนะอะไรลักษณะนี้ครับ
ครับผมงั้นอาจารย์มองพัฒนาการของของการเจรจาหลังจากนี้อย่างไรครับอาจารย์ครับสหรัฐยังคงจะพยายามที่จะเดินหน้าให้ ข้อตกลงนี้ ได้รับการยอมรับจากทั้งรัสเซียยูเครนต่อไปไหมครับหรือว่าเขาจะพออยู่แค่นี้ครับผมแล้วก็ใช้วิธีกดดันอย่างอื่นแทนครับ
การเจรจานั้นเนี่ยจะไม่ได้ผล มาตรการทางการทูตและก็การเจรจานั้นจะไม่ได้ผล นะอันเนื่องมาจากว่าสาเหตุประการ ที่หนึ่งนะฮะ ข้อเรียกร้องของทั้งสองฝ่ายนั้นเนี่ยมันยากที่จะประนีประนอมกันโดยเฉพาะเรื่องของดินแดนนะที่ที่ยึดครองอะไรนะฮะแล้วก็การเจรจานั้นเนี่ยจะจะไม่ได้ผลนะ เพราะว่าตัวของยุโรปเองนะฮะยังต้องการที่จะให้สงครามในยูเครนนั้นเนี่ยดำเนิน ต่อไปใช่ไหม ในเมื่อการเจรจาไม่ได้ผลสุดท้าย สงครามนี้เนี่ยทางออกของสงครามหรือว่าการยุติสงครามนั้นเนี่ย นะ จะไม่ใช่ผ่านการเจรจาแต่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จในหน้าสนามรบนะ
อืม
ความสำเร็จในหน้าสนามรบจะเป็นตัวชี้ขาดนะความตัวของสงครามในครั้งนี้ทางออกของสงครามในครั้งนี้ แล้วก็แนวโน้มที่เห็นอยู่ก็คือว่ารัสเซียนั้นเนี่ยยังคงยึดพื้นที่ต่อเนื่องมากขึ้นเรื่อยๆหมายความว่ายูเครนนะถ้าไม่ยอมรับในการที่จะเจรจายูเครนถ้าไม่ รีบเร่งยอมรับในการเจรจายูเครนก็เสียดินแดนมากขึ้นทุกวันเท่านั้นเองนะในมุมของ ฝั่งของทางรัสเซียนะอย่างไรก็ตามฮะถามว่ามันมีปัจจัยอะไรไหมที่ว่าจะทำให้เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงมีแน่นอนนะ ปัจจัยสำคัญก็คือว่า ความอยู่รอดของรัฐบาลเซเลนสกี้นี่แหละ การที่หนึ่งประการที่สองคือเอกภาพในสังคมของ ยูเครนเองนะความอยู่รอดของรัฐบาลเซเลนสกี้นั้นหมายความว่าไงนะฮะ ภัยคอร์รัปชันที่รุมเร้าเขาในเวลานี้นะคนรอบตัวหลายๆคนเนี่ยนะหลุดตำแหน่งไปแล้วนั้นก็ยังคงไม่แน่ชัดว่าตัวของเซเลนสกี้เองนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องหรือเปล่านะกับการคอร์รัปชันถ้าเขาเกี่ยวขึ้นมานะเขาอาจจะหลุดจากตำแหน่งก็ได้และถ้าเขาหลุดจากตำแหน่งนั้นนะคนที่ขึ้นมานำรัฐบาลคนใหม่นะจะมีนโยบายอย่างไร จะทำตามยุโรปไหมหรือว่าจะคิดในมุมที่ว่า เ, เรียกว่า สละส่วนน้อยรักษาส่วนใหญ่ไหมใช่ไหมฮะหรือว่า อีกประการหนึ่งคือเอกภาพในสังคมของยูเครนนะแน่นอนว่า ไม่มีใครที่ต้องการที่จะสูญเสีย ดินแดนนะฮะ แต่ว่าสงครามที่ว่ายิ่งยืดเยื้อไปนั้นเนี่ยผู้คนก็อยู่ในความเหนื่อยล้าลำบาก นะ อาจจะมีคนจำนวนไม่น้อยนะในยูเครนนั้นเนี่ยต้องการที่จะให้มีการพูดคุยเจรจากัน นะ หมายความว่ายอมที่จะพูดคุยเจรจามากกว่าในการที่จะใช้กำลังในการที่จะสู้รบกันต่อไปนะ สุดท้ายแล้วก็อาจจะมีกลุ่มแรงกดดันในยูเครนนะที่จะทำให้อาจจะต้องมีการเปลี่ยนรัฐบาลนะหรือว่ามีการมีการ ให้มีแนวทางที่ประนีประนอมกับทางฝั่งของรัสเซียมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นยังไงนะ ถ้าว่ายัง หาข้อสรุปไม่ได้สงครามนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นสงครามที่เป็นสงครามแช่แข็งหรือว่าเป็น frozen conflict นะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรฮะกรณีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ใช่ไหม ก็ อาจจะมีการหยุดยิงแบบพฤตินัย
อืม
ที่ไม่ได้เป็นนิตินัยหมายความว่าไม่ได้ประกาศเป็นทางการ
ครับ
หยุดยิงแบบพฤตินัยใช่ไหมแล้วก็สงครามก็จะ ยุติลงแบบพฤตินัย นะ ไม่ได้มีข้อตกลงสันติภาพแบบ นิตินัย เพียงแต่ว่าเป็นการยุติของสงครามวันข้างหน้าจะลุกลามขึ้นมาอีกวันไหนก็ไม่รู้ในกรณีของรัสเซียไอ้ของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ก็เป็นเช่นนั้นกรณีของรัสเซียกับญี่ปุ่นทุกวันนี้ฮะสถานะในทางเทคนิคนะฮะอยู่ในสถานะสงครามเพราะว่ายังไม่ยุติสงครามเลย
ครับ อ้อ เหรอครับ
ตั้งแต่สมัยซาร์นิโคลัสเป็นต้นมาใช่ไหมหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นต้นมาก็ยังอยู่ในสถานะเช่นนั้นนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในในโลกในหลายๆหลายๆเคสนะฮะ
อ๋อ สงครามแช่แข็ง
ครับผม ทีนี้ <coughs> ทีนี้ถามว่ามันมีเคสไหนในโลกบ้าง ที่มัน หาข้อสรุปของ เหตุการณ์ความขัดแย้งหรือว่าการยึดครองพื้นที่นี้ได้นะ เคสเช่นกรณีของฟินแลนด์ ใช่ไหมฟินแลนด์ก็เสียดินแดนประมาณร้อยละสิบให้กับทางโซเวียต นะ
ครับ
ซึ่งมันก็เคยเกิดขึ้นใช่ไหมกรณีของเชโกสโลวาเกียนะที่ตัวเองนั้นต้องเสียดินแดนในในช่วงก่อน สงครามโลกในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองอะไรพวกนี้นะ แต่ว่า ในในกฎหมายระหว่างประเทศ ในกฎหมายระหว่างประเทศทุกวันนี้เนี่ยไม่ยอมรับการ การสูญเสียดินแดนโดยกำลังบังคับ นะให้กับชาติไหนก็ตามใช่ไหม
อืม
แม้ว่าจะเป็นการยินยอมทำสนธิสัญญาแต่ว่าถ้าสนธิสัญญานั้นมันเกิดขึ้นเพราะว่าการใช้กำลังใช่ไหม กฎหมายระหว่างประเทศนั้นก็ไม่ได้ให้การยอมรับใช่ไหมดังนั้นเราเลยเห็นนะฮะทำไมข้อตกลงทำไมข้อเสนอทำยี่สิบแปดประการนะฮะ
ยอมรับ
ถึงได้พูดถึงดินแดนที่ถูกยึดครอง โดยรัสเซียว่ารัสเซียจะยึดครองได้ดินแดนเหล่านั้นโดยพฤตินัยไม่ใช่นิตินัยถามว่าทำไมเพราะว่าโดยนิตินัยมันทำไม่ได้ โดยนิตินัยนั้นเนี่ยกฎหมายระหว่างประเทศไม่ให้การรับรองยอมรับการยึดครองดินแดนโดยใช้กำลังแต่ว่าโดยพฤตินัยนะพฤตินัยนั้นเนี่ยมันก็
อืม
ในทางเป็นจริงในทางปฏิบัตินั้นเนี่ยมันก็มันก็เป็นเป็นไปได้ใช่ไหม นั่นก็คือบทเรียนในอดีตนะที่ที่ผ่านมาใช่ไหม ในช่วงที่ผมเดินทางไปรัสเซียเนี่ยมีโอกาสนะได้เจอเพื่อนนะจาก ประเทศอย่างเช่นสโลวาเกียเนี่ยใช่ไหม ซึ่งก็อยู่ในประเทศติดกับฮังการีใช่ไหม มันมีสองประเทศในนาโต้เนี่ยที่เรียกว่าเป็นแกะดำ มีฮังการีนะกับสโลวาเกียเนี่ยเป็นแกะดำนะ
ครับ
แกะดำยังไงแกะดำอยู่ที่ว่า mindset ในการแก้ปัญหานั้นต่างจากนาโต้อื่น ใช่ไหม ในขณะที่ mindset ของประเทศมหาอำนาจหรือว่าชาติใหญ่ๆในยุโรปนั้นเนี่ยคือว่า เราสามารถเอาชนะรัสเซียด้วยอาวุธ คว่ำบาตรอะไรก็แล้วแต่รัสเซียต้องพ่ายแพ้ใช่ไหมแต่ว่าชาติอย่างฮังการีสโลวาเกียพวกนี้เนี่ยเขาบอกว่าการที่ จะให้ยุติ ความขัดแย้งนี้เนี่ยมันต้องมาโดยการเจรจา มันต้องมาโดยการเจรจานะแล้วก็ ทำให้ยุโรปนั้นเป็น zone of peace ไม่ใช่ไม่ใช่ zone of war ยุติความเป็นปฏิ ปรปักษ์ปฏิปักษ์กันระหว่าง รัสเซียกับฝั่ง ของยุโรปไปได้นั่นนั่นคือแนวแนวคิดของประเทศพวกเขาจากการที่ ได้มีโอกาสที่จะพูดคุย สนทนาครับผม
ครับผม ดังนั้นถ้าจะสรุปในวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็วิเคราะห์ว่าทางที่จะจบสำหรับสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยคงจะไม่ได้จบจากการเจรจาซึ่งมีสหรัฐเป็นตัวกลางนะครับผมแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะจบได้ต่อเมื่อสถานการณ์ในยูเครนเองมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของผู้นำการกดดันของสังคมเองก็ดีหรือการเปลี่ยนแปลงภายในสังคมซึ่งขณะขณะเดียวกันต้องยอมรับว่ารัสเซียเนี่ยได้เปรียบเป็นอย่างมากในสมรภูมิรบนะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูแหละครับว่าจะคุยกันอย่างไรแต่ในขณะเดียวกันถ้ามันคุยกันไม่รู้เรื่องมันอาจจะนำไปสู่เป็นสงครามแช่แข็งได้แล้วก็อยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่าครับอาจารย์ผมสรุปถูกไหมครับ
ครับใช่ฮะ อ่ามันจะเป็น สงครามที่ว่ามันไร้ทางออก นะ
ครับ
แล้วก็
อืม
ถ้าอยู่ในสมการเช่นนี้นะฮะเว้นเสียแต่ว่าเว้นเสียแต่ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงในการเมืองภายในของยูเครน
อืม
นะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงการสนับสนุนจากยุโรปนะที่มีต่อยูเครนแล้วก็หรือว่าการที่สหรัฐอเมริกานั้น
ยูเครน
ถอนตัวเลยไม่ยุ่งเกี่ยวเลยถ้าแบบนั้นก็สงครามนี้ไปต่อไม่ได้แน่นอนนะอเมริกามีบทบาทสำคัญมากนะ
ครับผม
แต่สิ่งที่อันตรายที่สุดนั้นเนี่ยนะ ผมมองว่าไม่ใช่สงครามรัสเซียกับยูเครน นะแต่มันคือสงครามระหว่างรัสเซียกับนาโต้ นั่นคืออันตรายกว่าสงครามรัสเซียกับยูเครน
ครับ
เยอะแยะมากมายใช่ไหมถามว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมก็มีโอกาสเป็นไปได้ผมเห็นชาติยุโรปหลายๆชาตินั้นเนี่ยมี
ครับผม
การตเตรียมความพร้อมชาติอย่างเช่นเยอรมันเนี่ยนะกำลังพัฒนาเรื่องของอุตสาหกรรมทหารนะภายในประเทศแล้วก็มีนโยบายที่แข็งกร้าวมากเลยนะ ทำให้หลายคนนั้นคิดถึงนะตอนนี้คิดถึงนายกรัฐมนตรีหญิงของเยอรมัน นะแองเกลาเมเคิลนะ
Angela Merkel
ที่บอกว่าในยุคของเมเคิลนั้นน่ะนะฮะยุโรปนั้นมีมี leadership มีผู้นำตอนนั้นเมเคิลเป็นผู้นำใช่ไหมทำให้สามารถควบคุมสถานการณ์ความขัดแย้งกับทางกับทางรัสเซียได้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าพอไม่มีเมเคิลนั้นนะมันยุโรปมันเหมือนยุโรปที่ว่ามันมันไร้หลักในเวลาเนี่ยใช่ไหมต่างคนต่างก็จะเป็นผู้นำกันใช่ไหมมันก็ไม่มีเอกภาพใช่ไหม เราเห็นผู้นำของเยอรมันคนปัจจุบันนั้นเนี่ยนายกคนปัจจุบันนั้นเนี่ยแข็งกร้าวมากเลยนะ ต้องการที่จะ เหมือนกับว่า ส่งสัญญาณไปทางฝั่งของรัสเซียว่าพร้อมนะที่เราพร้อมที่จะบุกรัสเซียนะ พร้อมที่จะใช้กำลังกับทางรัสเซียนะ แล้วก็ ฝั่งของผู้นำอังกฤษนั้นก็ไม่น้อยผู้นำของฝรั่งเศสนั้นก็ไม่น้อยนะเช่นเช่นเดียวกันนะดังนั้น สิ่งที่ต้องกังวล ไปนะมากกว่าสงคราม รัสเซีย ยูเครนนั้นเนี่ยก็คือว่า มันอาจจะลุกลามกลายเป็นสงครามระหว่างรัสเซียนะกับ นาโต้นะต่อไปนะในอนาคตและถ้ามันเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับนาโต้ขึ้นมาแล้วนั้นเนี่ยนะ มันจะไม่จบแค่นั้นแหละฮะมันอาจจะกลายเป็นสงครามโลกนะครั้งใหม่ขึ้นมานะจาก เหตุ ความขัดแย้งนะในยุโรปซึ่งถ้าสังเกตดูฮะสงครามโลกไม่ว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมันก็ล้วนกำเนิดมาจากนะใน ยุโรปนั้นแทบทั้งสิ้นครับผม
ครับผมงั้นคำถามสุดท้ายครับสัญญาณที่ว่ามันจะลุกลามบานปลายไปเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับนาโต้เนี่ยมันคือตรงไหนครับอาจารย์
ครับผมก็คือการ ท่าทีนะท่าทีของ ฝั่งของ ชาตินำในยุโรปนะได้แก่ เยอรมันอังกฤษฝรั่งเศสนะที่จะมีต่อสงครามรัสเซียยูเครนนี่แหละ นะถ้ายังอยู่ในจุดยืนที่ว่าไม่ประนีประนอมอยู่เช่นนี้ ในจุดยืนที่ว่าจะไม่คุยกับรัสเซียในจุดยืนที่ว่าคิดว่าการใช้กำลังทหารหรือว่าการใช้แซงชั่นนั้นจะสามารถเอาชนะรัสเซียนะใน สงครามนี้ได้นะมันก็จะดันให้สงครามรัสเซียยูเครนนั้นเนี่ยนะมันยังคง หนักหนาสาหัสนั้นต่อไปใช่ไหม และก็ถ้าประเทศ แกนนำในยุโรปเหล่านี้นั้นเนี่ยนะกำลัง มีท่าทีแนวโน้มชัดเจนนะว่า พร้อมนะที่จะส่งกำลังเข้ามานะในยูเครนเลยใช่ไหม ส่งกำลังเข้ามาในยูเครนมาปกป้องรักษายูเครนไว้ใช่ไหมซึ่งรัสเซียเองก็มองว่าการทำเช่นนั้นเนี่ยมันคือการ ข้ามเส้นแดงแล้วมันทำแบบนั้นไม่ได้นะ มันก็อาจจะกลายมาเป็นการลุกลามนะระหว่างทางรัสเซียกับนาโต้ได้ พร้อมกับว่ามีข่าวว่าทางนาโต้เองกำลังคิดถึงเรื่องของ preemptive strike หรือว่าการโจมตี ไปยังแผ่นดินของทางรัสเซียด้วยเพราะว่าตอนหลังมาเนี่ยมันมีเหตุมันมีเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่กล่าวหากันไปกันมานะฮะ ว่าโดรนของรัสเซียเครื่องบินของรัสเซียลุกล้ำน่านฟ้านะของชาตินาโต้เหล่านี้นะก็ก็มันมีเหตุการณ์เหล่านี้อยู่เป็นเป็นความเป็นความไม่ไว้วางใจฮะ เป็นความไม่ไว้วางใจเป็นความตึงเครียด นะที่มีระหว่าง รัสเซียนะกับฝั่งยุโรปทีนี้ทางออกของมันเนี่ยนะสิ่งที่ทรัมป์นำเสนอในข้อข้อตกลงยี่สิบแปดข้อนั้นนะมันคือการฟื้นความไว้วางใจระหว่างยุโรปกับรัสเซีย การที่นำรัสเซียเข้ามาในกลุ่ม จี แปด หลังจากที่ตัวเองเคยถูกเตะออกไปเป็นต้น นะการที่ฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับทางสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคือถ้าหากว่ามันฟื้นช่องทางในการเจรจาการพูดคุยกันได้การร่วมมือกันได้แล้วนั้นเนี่ยนะ ตกลงกันได้ว่าตรงไหนมัน มันเป็นเส้นแดงที่ว่าจะไม่ก้าวข้ามต่อกันนะรัสเซียก็ต้องตกลงนะต้องระบุในคำมั่นสัญญาว่าจะไม่ลุกลานเลยไปแล้วมากกว่านี้แล้วฝั่งของยุโรปเองก็ต้องระบุใน ข้อตกลงนะที่ไม่ใช่คำเป็น gentleman agreement ใช่ไหมเป็นเป็นเป็นข้อตกลงปากเปล่าแต่ต้องระบุไปแล้วล่ะสอนว่าจะไม่ ต้องเคารพ หมายว่าจะต้องเคารพในความความ ความมั่นคงของทางรัสเซียจะต้องไม่ขยายดินแดนเข้ามาไม่ขยายสมาชิกนาโต้เข้ามาประชิดพรมแดนของ รัสเซียนะเหมือนที่เป็นเป็นมาที่เป็นมาถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วมันก็จะสร้างความ ไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างรัสเซียกับยุโรปให้มากขึ้นที่จริงแล้วประวัติศาสตร์รัสเซียกับยุโรปมันไม่ได้ห่างกันมันอยู่เป็นทวีปเดียวกันนะฮะ มันควรที่จะกลับมาร่วมมือกันนะตรงไหนที่ว่าเป็นข้อกังวลของแต่ละฝ่ายก็ต้องควรที่จะได้รับการ เคารพถึงแบบนี้แหละฮะมันถึงจะอยู่ร่วมกันได้ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปฮะไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยฮะก็ยุโรปเองก็อยู่ในภาวะสงครามยืดเยื้อเช่นนี้ก็ สุดท้าย นะยิ่งคว่ำบาตรรัสเซียคนที่ได้รับผลกระทบก็เป็นฝั่งของยุโรปด้วยใช่ไหมยิ่งสงครามยืดเยื้อไปยุโรปเองก็อยู่ในภาวะที่ไม่สงบสุขไม่ปกติสุขเช่นนี้นะคิดว่าเป็นสถานการณ์ที่หลายๆคนก็ไม่ได้อยากจะพบเจอครับผม
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ